ใครมันโดนมุมเดียวกันเลย <laughs> มุมเดียวกับที่ผมโดน Smoker ดึงเลย
ได้
เฮ้ย ปัดโท ปัดอ้า มันแลกกันก่อน
โอ๊ยแม่งเอ้ย เกือบไปเฝ้าลากมะม่วง
โรเกอร์ไฟ
ผมผมว่าฆ่าไอตัวข้างล่างก่อนดีไหมแม่งน่ารำคาญเหลือเกิน
ผมปาบายช่วยไปแล้วนะ
ไปไหนจะไปไหน
โน่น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 ศพศพศพอยู่ข้างล่าง
แม่งเอ้ยไม่ตายวะ
สโมเกอร์
Smart Smoker เหรอ
ไอ้ Hunter
ฮันเตอร์เตอร์เตอร์
ผมจะฆ่าแม่งเดี๋ยวนี้ ว่าแต่มันไปไหนแล้ววะ ไอ้ Smart Smoker นี่มันตายหรือยัง ยังไม่ตาย
ตายแล้ว
ยังยังได้ยินเสียง
ยังไม่ตายนี่หว่าเห็นอยู่แล้วแหละ ไปไหนเห็นไหม
มันหลบมันหลบ
อยู่ใต้บันไดนั่นน่ะ
แล้วจะลงไปชุบยังไงวะเนี่ย
โอ้โห เรียบเรียบร้อยเรียบร้อย
นั่นไง เฮ้ยไม่ปืนยิงไม่ออก เก็บปืนยิงไม่ออก เป็นไงล่ะจากการสกิลแปด damage
ปืนขัดลำกล้องหรือเปล่า
เป็นพันหลังกล้อง โอเคลงทางนี้
อุ้ย
มันไม่เริ่มเป็น damage เขานี่ก็บุญแค่ไหน
Charger
ลงอยู่ โอ้โห damage แรก damage แรก
ตัวมัน
damage แรก
อุ้ยเกี่ยวมาจากไหนวะ มาเฉยเลย เฮ้ยแต่จุดยิง turret สวยมากเลย แต่มันมาข้างหลัง เปเที่ยวเกิดข้างหลังบ่อยอย่างวะ
Charger
และ alarm คือเขามาอยู่ตรงนี้ด้วยนะประเด็น
อารามหน้าห้องที่กูเล่น Dark Carnival อยู่หรือเปล่า เฮ้ยแทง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 
ไหนไหน
ฮะแทง
แทงมันติดแทงมันติด
โอเคตาย
อ๋อแอดมินมันเสกแอดมินเสก
โอ้ยโอ้โหหนังหมา
โอ้มันเล็งกูด้วย
ไม่มีไฟอ่ะ
มาดิ
เอ้ยหมดหมดไฟหมดไฟโอ้ย
กูจูบรอบห้อง มีทันระวัง
ไม่โดนไม่โดน แต่มันซ้ำศพอยู่มันซ้ำศพอยู่ จุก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 
<laughs> เราก็จุกหลังรถคันนี้ยาวๆเลย
โอ้ยเหี้ยคอมมอนขวางแม่งเลย
นั่นไง วิ่งเลย
โดนคอมมอนขวาง
เวแล้ว
ซ้าย
แม่งเลยโดนคอมมอนขวางถ้าไม่โดนขวางเมื่อกี้ได้รอดไปแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวลืมดูเวลา สิบวิสิบวิ
ไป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 วิ่งวิ่งวิ่ง
เวแล้วเวแล้วเวแล้ว
วิ่ง
ยี่สิบวิ
อย่าปิดประตูนะ อย่าปิดประตูให้ขาด
เอาอีกเอาอีกเอาอีก
จ้าเอ๋ตัวเอง
อืมยืนกับระเบียง
มาเชเต้ไม่มีใครเก็บเลยเหรอ โอเค
เมื่อกี้ขึ้นที่คอนเนคไปยูเซอร์เอ้าอีกที่โดนรถอีก
จู่ๆก็เห็นทุกคนนิ่งแล้วก็เกมเด้งไปเลย
บาย user เลยนะ
เกิดมาตายแน่นอนเอาดูดิ
นั่นแหละ
แคลเซียมก็หลุดแล้วเมื่อกี้มันก็ตีน็อกเอาแล้ว
ของแคลเซียมมันแค่ no stream lock on แต่ของกูอ่ะแม่งค้างไปเลยมอน จนกูต้อง alternate เอฟ สี่
เกมค้างใช่ไหมล่ะ
เกมแม่งค้างไปเลย
ต้องเปิดต้องเปิดหน้าวินโดว์บ่อยมาก
ฟอก ไปกันต่อ
ดูเอาที่ไปเลย
ทางไหนเนี่ย
น่าจะขึ้นบนเกาะนี้หรือเปล่า
ไม่ใช่ออกซ้ายออกซ้าย
โอเคใช่
นี่นี่นี่ทางนี้
ออกซ้ายมาก็ได้
อ้าวตรงนี้ก็ได้
มันหลงยากเลย
สโมก
มีฮันติ้งตรงนี้เนี่ย
ไปไหนแล้ววะ
ตรงยาวเลย
โอเคไม่มีใครล้างท้ายเนาะ มีนี่หว่า
โอ้โหเป็นอะไรกับ Spitter วะแม่ง
อุ้ยมีเลเซอร์เข้า
ไอ้บ้าเอ้ย
เป็นอะไรกับ Spitter วะ
ไอ้ Boomer
มีคนโดนกันตี มี
โอ้โห
แล้วใครมา
แม่ง combo
โอ้ยคนล้างท้ายแม่งพาเพื่อนซวยชิบหาย ไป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 เข้าห้องเข้าห้องเข้า
มาเร็ว ตอนกลับบ้านเพิ่ม
ด่านสี่แล้ว
แล้วมันมาแล้ว
โอ้โหโคตรด่านทางแม่งทางเริ่มต้นแม่งเสียวจัด
ทำไมพื้นมันเอียงเงี้ยเนี่ย
ยิงกันแบบเกียร์นี่ นี่กูเล่นคุณภาพป่ะเนี่ย
บ้านเอียง บ้านเอียงบ้านเอียง
น้ำในหูไม่เท่ากันแล้ว
บ้านเอียงสกิททีวี
ฮ่าฮ่า บ้านขยะ
ขอบคุณสำหรับเมเล
อ้าวตรงนี้ก็มีบันไดปีนขึ้นนี่หว่ากูจะเดินอ้อมหลังได้ เราตรงไปดู เลี้ยวขวาได้
เราเคยได้ยินเรื่องบ้านเอียงกันมาแล้ว แต่นี่คือประสบการณ์เรือเอียง
เรือ เล่นอยู่ไปนานๆจะเวียนหัว ลองพิโก้โดน
ขึ้นมาแล้วก็ลงล่างต่อ เพื่ออะไรครับเนี่ย
ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
ติดแล้ววะ ท่านผู้ใหญ่บ้าน
โอ้ยฝั่งนี้เต็มเลยว่ะ
ท่านผู้ใหญ่บ้านทำอะไร เฮ้ย Charger Charger Charger
ลงไปเลย ลงมาลงมาลงมา ลงมาเลย
มาแล้วมาแล้ว
สามสองหนึ่ง เจอแล้ว
ใครเขายังยิงอยู่ข้างนอกอะ
ของของฉัน
ท่านผู้ใหญ่บ้าน
อย่าเด้ออย่าเด้อผู้ใหญ่บ้านอย่าเด้อ
เอา
ผู้ใหญ่บ้านอย่าเด้อ
เอาเอาเอา ไงงั้นน่ะ
ไปเคลียร์ผู้ใหญ่บ้านเขาทำไม เอา
<laughs>
โอเมลินก็เอากับเขาด้วย
เอาอ่ะ ช่วยกันเลย ตายตายละตายละ
ว้าในที่สุด
เลยยิงกัน เฮ้ยแทงตัวนึงเดี๋ยวละ มึงเอาไปเลยกันกูให้ โอ้โห แม่งทอนกูด้วย
โอ้หมึกหมดแล้วครับ
ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง โอ้ยถ้ากัมโบ
หมึกผมไม่เหลือแล้ว What the fuck
เพิ่งในกูเพิ่งในกูเพิ่งในกูโอเค thank you
โอ้ยโอ้โหแม่งปลาอย่างแม่นเลยบ้า
อยากคิวไม่มาอีกอะ
ก้อนหิน sniper
ไปไหนดีวะเนี่ยตรงนี้แล้วกัน
ขอบคุณมากครับแอดมิน โอ้โหเหี้ยน่าจะมีเข็มฉีดยาเหล็กสักเข็มอะ ไม่งั้นไม่ช่วยได้แล้ว
ปล่อยผมเลย
เฮ้ยหมูเบิด
คานเข้าเลยแล้วกัน
โอ้ ใคร
คานเข้าเลย
อ๋อมีคนช่วยผมละ
มา มันคิวมาแล้วนะ
โอ้โหเหี้ยแทงแม่งฉลาดสัตว์ ไอ้มันดักหน้า safe มันดักหน้า safe มันดักหน้า safe มันดักหน้าเล็กคิว แทงแม่งดักหน้าเล็กคิวอ่ะเห็นไหมเห็นไหมนั่นน่ะมันดักหน้าเล็กคิวอ่ะ
เอาทางที่ไปไม่ได้
เรียบร้อย ไอ้เหี้ยแทงแม่งฉลาดสัตว์เห็นไหมเห็นไหมแม่งดักหน้าเล็กคิวเลยเห็นไหม
ว่า แล้วผมจะเข้าไปยังไงวะน่ะ
เห็นไหมมันดักหน้าเล็กคิวเลยเห็นไหม
เห็นละเห็นละ
โคตรเหี้ย
อยากได้
มันโคตรเหี้ย
อยากได้เข็มว่ะโอ้โห
มึงเข้าไปเลยเอาจริง เอา มีคนโดนเดชชาร์จคู่ไอ้เหี้ย
แม่งเอ้ย
กูจะเกาะยัง
โดนซ้ำแม่ง โอ้อยู่บนหัวผมแน่
อยู่บนหัวอยู่บนหัว นั่นไงโดดลงมาแล้วน่ะ
เฮ้ยมันปีนตรงนี้ได้ด้วยเหรอ
ตื่นได้
สะดวกอะ สะดวกจัด
วิ่งมาก็ ไว้เจอเกียร์กูจูไปดิ นี่
มันตามผมละ
เห็นเขาวิ่งตามกูก่อน ตามกู
ล่อไปหาเมลิน
นี่ นี่ไปไหน
โอ้ย
เอาเชนเชนเพิ่งเกิดแล้วตกไปตาย
เซน ใครมันโดนมุมเดียวกันเลย <laughs> มุมเดียวกับที่ผมโดน Smoker ดึงเลย
ได้
เฮ้ย ปัดโท ปัดอ้า มันแลกกันก่อน
โอ๊ยแม่งเอ้ย เกือบไปเฝ้าลากมะม่วง
โมเกอร์ไฟ
ผมผมว่าฆ่าไอตัวข้างล่างก่อนดีไหมแม่งน่ารำคาญเหลือเกิน
ผมปาบายช่วยไปแล้วนะ
ไปไหนไปไหน
โน่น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 ศพศพศพอยู่ข้างล่าง
แม่งเอ้ยไม่ตายวะ
สโมเกอร์
Smart Smoker เหรอ
ไอ้ Hunter
เตอร์เตอร์เตอร์
ผมจะฆ่าแม่งเดี๋ยวนี้ ว่าแต่มันไปไหนแล้ววะ
เตอร์
ไอ้ Smart Smoker นี่มันตายหรือยัง ยังไม่ตาย
ตายแล้ว
ยังยังได้ยินเสียง
ยังไม่ตายนี่หว่าเห็นเห็นแล้วละ ไปไหนเห็นนะ
มันหลบมันหลบ
อยู่ใต้บันไดนั่นน่ะ
แล้วจะลงไปชุบยังไงวะเนี่ย
โอ้ เรียบเรียบร้อยเรียบร้อย
นั่นไง มาเฟสสอง
เลือดหมื่นห้า
เจอผู้ใหญ่บ้าน
Jesus
รอไปรอไปหน่อยรอไปหน่อยเออ
ไปชิบหายแล้วแม่งมันมาทางกู
เอา
เอาผู้ใหญ่บ้านโดนซ้ำตายเลย
แม่งแทงอยู่ แทงอยู่กับผู้ใหญ่บ้านอีกตัวหนึ่งฮะ
สองสองตัวสินะ
ข้างหน้าลงมาเลย ดูแทงดูแทง
กูรออยู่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 
ของผมก็มีเนี่ย
พี่นัทวิ่งไปทางนี้ก็ได้เนี่ยวิ่งวิ่งขึ้นมาตรงนี้วิ่งมาตรงนี้ ไม่มี
มันลงไปแล้วมันลงไปแล้วมันลงไปแล้ว
โอ้โห
เฮ้ยมีคนนึงข้างหน้าข้างหลังพี่นัทข้างหลังพี่นัท
so fucking close man
ไอเตอร์เอ้ยจ็อกกี้จ็อกกี้จ็อกกี้ จะเจอมาจะเจอมา
โอ้โหเกือบไปแล้ว
ขอบคุณครับ
แทงมาแล้วข้างหลังผม
เตรียมเตรียม
โอเคมารอมารอตรงนี้เลยมารอตรงนี้เลยมารอตรงนี้เลย
ไอ้ขึ้น ขึ้นขึ้นมาขึ้นมาข้างบนอยู่กับพี่โก
ไปอยู่ไปอยู่ไปอยู่
มารอกันตรงนี้เลย
มึงไม่ต้อง โอ้ยสวยจัด
เฮ้ยโดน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 
ขึ้นมามาข้างบน โอ้ยล่างลบ นั่นแหละขึ้นมา
ขึ้นมาแล้วก็ลงขึ้นมาแล้วก็
เอากูลงละ
ขึ้นมาแล้วก็ลงเอ้า
อุ้ยเขาระบังให้ของก็ผู้ใหญ่บ้าน
ยิงแท้ตายก่อนยิงแท้กันละยิงแท้ตายอ่ะ
เออจะตายจะตายแล้วเรียบร้อยเรียบร้อย
โอ้โหผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่บ้านแตกผู้ใหญ่บ้านแตก อ่ะขอให้แล้วขอให้แล้ว เฮ้ย
จบแล้วจะจบแล้วจะจบแล้วจะจบแล้ว
โอ้โห
โอ้ย ขึ้นมาได้ไหมน่ะ
ได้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 
ขึ้นได้ได้ขึ้นได้ขึ้นได้มีทางขึ้นอยู่
เวลาไหน โอ้ยจะตาย
อุ้ยโอ้โหยังจะมาได้
เป๋เป๋มันมาแล้วมันวิ่งมาแล้ว แทงมันแล้ว
โอ้โห ยังเดือด
เหยียบปลาไปรอบ
มาดูกันคอมมอนกี่ตัว รอเบิ่งอยู่นะ
หนึ่งล้านตัว
สองพันล้านตัว สองพันล้านตัวไปแล้ว